โพนหาดฟาร์มสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้กลับมาบ้านมาเฮ็ดบุญใหญ่แล้วก็ มาเบิงสวนเฮานะครับเนาะเดี๋ยวสิแพนให้พี่น้องเบิงสวนนะครับพี่น้องครับสวนที่เฮาเลี้ยงปลาครับ จากเดือนสองเดือนผ่านมาน้ำแห้งครับเป็นปลาคอแล้วครับเมื่อวานเอา ไปเทลงหนองใหญ่ได้สามสี่คูครับ วันนี้เฮามาเฮ็ดบาดาลหวังว่าสิซอยชีวิตเขาท่านเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นสวนที่เฮาปลูกไว้ครับตรงคุ้งตะไคร้ เรียบยางพาพี่น้องเฮาเบิง นี่ครับเถียงหน้าหน่อยเฮาครับพี่น้อง พ่อยนั่งเศร้าโฮมอันนี้ก็น้ำก็ถือว่ายังอยู่ประมาณเพียงข้อผมว่านผมลงเบิงแล้วครับ ถึงข้อนี่แหละ ตัวนี้ก็ประมาณ หน้าอกครับตามข้อเริ่มแห้งลงหลายแล้ว นี่เฮาก็สิมาเบิงทอ ลงซัมเมอร์ครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้น้ำขึ้นมาหลายอยู่ครับนี่ พี่น้องครับเห็น น้ำหานิ้วครับทอบาดาลครับ นี่ผมสิมาล่องลงซัมเมอร์แล้วก็เดี๋ยวเขาไปเอาแผงมา ล่องติดตั้งมันก่อนครับเฮาก็ศึกษาจาก YouTube ครับ นี่บอลนี่เอาไว้จะเลี้ยงกบครับอนาคต มาพี่น้องมา เอาของลง ไปต่อสายไฟไปต่อแป๊บให้เรียบร้อยครับครับเอาลงนิ้วสองครับแป๊บนิ้วสอง พอซัมเมอร์เท่ามานิ้วสองครับพี่น้อง โอเคครับลองเบิ่งครับ ครับพี่น้องครับเฮาได้นิ้วท่อประปาทอดน้ำไทยนิ้วสองครับ แล้วก็มาใส่ขอตอนะครับใครใส่ ขอตอเกลียวนอกเกลียวในครับฟังนี่เป็นขอตอ ใส่ขอตอ นิ้วสองเกลียวในครับนี่ครับเกลียวใน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเฮาก็จะใส่ขอตอ นิ้วสองเกลียวนอกครับพี่น้องเฮาลงไปสี่ ทอสี่เซนครับใส่ทอสี่เซนกับประมาณสิบหกเมตร เมตร เดี๋ยวให้ท่าทอแล้วแล้วเฮาไปลงครับว่ามันสิ จังไดจังเอาแผงมาดูดเบิ่งมันสิขึ้นบ่ติดตามครับพี่น้องครับเฮาได้ทอมาแล้วเฮาลงไปได้สองทอนแล้วครับ ของเฮาทอนเดียวก็ถึงน้ำแล้วครับพี่น้องโชคดีไปอันนี้เฮาใส่น้ำยา ท่าทอหรือว่าจระบีเฮานะครับ วันเฮาเอิ้นจระบีครับเฮาทา บ่ต้องท่าหลายครับถ้าพอให้มันลื่นเวลาเฮาถอดออกถอดเข่ามันสิง่ายนะครับเนาะ พอเฮาขันเฮาทากาวต่อยาวๆเลยเวลาแกะออกมันแกะยากครับ มาครับหลานไส้มาซอยครับกับหน้าครับอ่ะยกกันลูก เฮาท่า เกลียวนอกเกลียวในครับนี่ครับ ลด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ ครับพี่น้องครับถ้าเขาก็ยกตรงๆครับมัน ยกตรงกันเลยครับหมุนกันเลยครับ นี่ครับเขาก็ใส่เทคนิคการเอาไม้มาขัด ใส่เสือกนะครับเนาะล็อกเสือกไว้ใส่ก็ขันกับปากทอไว้ที่นี่เขากับพื้นนึงจับพื้นนึงหมุนนะครับหมุนเข่านะครับ น บางคนมีครีมปากตายจับมันก็ดีครับแต่ว่าเฮาใส่กำลังมือกันน่าจะอยู่ครับผม โอเคครับผมเฮาหมุนเกลียวได้สวยงามนะครับเฮาก็สิลงในท่อนที่สามนะครับเนาะ ไปครับผม พี่น้องครับเฮาใส่ทอ ลงไปสี่เซนครับ สี่ สี่ สิบหก บวกกับปั๊มน้ำเมตรหนึ่งกับเป็นสิบเจ็ดเมตรนะครับทอ ปั๊มบาดาลเฮาทั้งหมดยี่สิบห้าเมตรครับแต่ว่าน้ำขึ้นมาเนี่ยบ่ถึงหกเมตรครับเห็นน้ำแล้วครับ ต่อไปเฮาก็สิใส่ฝาปิดทอนะครับเนาะ ทอจากจากปั๊มมาหาทอหนึ่งนิ้วเฮาต้องใส่ ผ้าพันเกลียวครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเฮาก็ต้องใส่ผ้าพันเกลียวตัวนี้ครับ ใส่กับเหล็กนะครับนะมันเป็น มันสิเนียนเนาะครับ น้องครับเฮาพันเกลียวแล้วเฮาก็หมุนเข้าไปครับผมเอาทางเรียบขึ้นเทิงครับทางลามสิบ่เรียบมันเป็นตัวล็อกกับฝา ฝาปากทอของหานิ้วนี่ครับ เอาเสือกล็อกแล้ว พันแน่นแล้วเฮาก็สิเก็บเสือกพวกนี้ครับ เอาไว้ใต้ บอกว่าเฮ็ดบ่แล้วครับพี่น้องคำก่อนฝ่าเบิ่งหมอลำครับเช้านี้เฮาก็เริ่มมีแดดแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาสานต่อครับได้แผง โซลาร์เซลล์มาสองแผงครับสามร้อยห้าสิบวัตต์ เดี๋ยวเฮาเอาไอ้เรือหน่อยเฮามาสอนปลาขอนให้พี่น้องเฮาเบิ่งนํครับ เดี๋ยวเอาแผงลงลองต่อเบิ่งครับว่าน้ำมันสิไหลบ่เพราะว่าแดดมันโอเคแล้วครับนี่เฮาลงทอ นิ้วสองไปสี่เซนนะครับเนาะเรียบร้อยเมื่อวาน เดี๋ยวแผงมาลงรับแดดลองเบิ่งครับเดี๋ยวผมต่อ ขอต่อเหล็ก ปลาปลาเท่านี้ย่งไปใส่ย่งไปใส่ น้องน้ำพี่น้องครับอันนี้ก็ต่อเรียบร้อยครับเฮาก็ เอาเกลียวในนะครับเนาะเกลียวในขันใส่เกลียวอยากฝาทอขึ้นมา แล้วก็ต่อให้เป็นสามทางสามอันนี่ ส่วนตัวนี้เฮาเฮ็ดเป็นการว่าปิดเปิดน้ำเพื่อเฮา โอกาสเฮาสิใส่นะครับเนาะเฮาก็สามารถดึงจากตรงนี้เป็นว่าปิดเปิดขึ้นแท่งได้นะครับเนาะ ตอนนี้เฮามาเทสก่อนว่าเฮาสิ ดูดน้ำขึ้นบ่ เทสของจริงใส่งานจริงครับเป็นจังไดใส่ท่อ ลดจากท่อนิ้วนิ้วสองเหลือนิ้วหนึ่งครับนี่เอาเสือท่อนิ้วหนึ่งมาแล้วเฮาก็ต้องแปลงให้มันได้เป็น นิ้วหนึ่งลงท่อครับ คอยชมครับพี่น้องครับ เนื่องจาก ปั๊มเฮาเป็นปั๊มสามร้อยห้าสิบวัตต์แผงเฮาแผงละสามร้อยสี่สิบวัตต์ เฮากะบ่จำเป็นต้องมาต่ออนุกรมนะครับเนาะขนานเฮากะ สิต่อบวกคู่กับบวกนะครับเนาะเฮาจะมีสาย สายในมือผมนี่ครับคือสายสามทางครับผม เดี๋ยวแกะพี่น้องเขาเบิ่งแป๊บหนึ่งนี่นะครับเนาะพี่น้องเป็นสายสามทางครับเฮาก็จะเอา แผงขั้วบวกของแผงที่หนึ่งกับแผงที่สองบวกแผงที่หนึ่งกับแผงที่สองมาใส่จำกับตัวบวกนี่ครับ ติดต่างก็ต้องเป็นบวกนะครับเนาะอันนี้ก็คือบวก ส่วนอันนึงก็เอาลบกับลบมาใส่กันมันก็สิเหลือ มันก็สิเหลือตัวปลายของสามทางนี่ครับส่วนสามทางนี่เฮากับไปเสียบกับปั๊มนะพี่น้องเนาะ โอเคครับติดตามครับผม พี่น้องครับเบิ่งกันน้ำไหลออกการต่อขนานสองแผงโมโนสามร้อยสี่สิบวัตต์ครับพี่น้องก็ถือว่า เรียนรู้ไปครับ อันนี้ก็รอต่อขึ้นแท่งครับ แดดย่ำนี่ก็ถือว่า บ่ถึงก็จ่ายแห้งครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องใสครับ ขั้นตอนต่อไป สร้างบาดาลเพิ่นบอกว่าให้เฮามาตรวจสอบ ส่องเบิงปั๊มครับว่า น้ำผมเบิงตอนแรกมันหกเมตรประมาณหกเมตรครับลึกลงไปจากพื้นนี่ประมาณหกเมตร ประมาณสักสิบห้าที่เฮามาเบิ่งเฮามาปิดปิดแล้วก็เบิ่งน้ำครับว่ามันลงมาแล้วหกเมตรที่เก่าบ่ หรือว่าลงไป เจ็ดแปด เมตรก็ถือว่าบ่น่าเกลียด แต่มันหายไปแบบหายเนี่ยบ่เห็นถึงหกเมตรแสดงว่าน้ำเฮามันขึ้นมาบ่ทันในการดูดน้ำนะครับเนาะ ถังสีขาวเฮาซื้อไอ้ปีกายครับนี่ มันเก่าแล้วครับเทศสายน้ำหยดก็เสียมาแข่ง จ้างเพิ่นเฮ็ดตั้งเสาขึ้นนี่ครับพี่น้องเบิ่นค่อยติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจโพนหาดฟาร์มเฮาครับ เด็กน้อยได้น้ำครับป๋าได้น้ำครับดีใจครับนี่ครับ หายเมื่อยแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณทุกการติดตาม โพนหาดฟาร์มแม่ยกมือหน่อยครับโอเค